วันนี้เรามาดูคู่แรกนะครับนวพลกับทางด้าน โสพลก่อนนะครับวันนี้มีผมสายชัยบุญชีวินและคุณอัครพลยวนเงาะครับร่วมกันบรรยายครับวันนี้มีผมสายชัยบุญชีวินและคุณอัครพลยวนเงาะครับร่วมกันบรรยายครับ
ครับสวัสดีแฟนมวยทุกท่านครับทาง Workpoint หมายเลข 23 แล้วก็สวัสดีพี่ช้างด้วยครับเปิดหัวคู่แรกครับแม่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังแชมป์โลกของไทยครับนวพลนครหลวงโปรโมชั่นครับ
รองแชมป์โลกอันดับ2นะครับของ WBC ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับแชมป์ WBC เอเชียในรุ่นแบนตัมเวทด้วยรอเวลาชิงแชมป์โลกอยู่นะครับเพื่อที่จะ เจอกับนอร์ดินอูบาอาลีครับแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสซึ่ง ตอนนี้ก็มีการเจรจากันอยู่หลังจากที่ตอนแรกจะชกแล้วก็มีการยกเลิกกันไปเพราะทั้งไฟนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องโควิดในประเทศฝรั่งเศส
ครับคู่นี้ครับเป็นการชกกันในพิกัด 120 ปอนด์นะครับกำหนด 8 ยกครับ แดงก็นวพลนครหลวงโปรโมชั่นอย่างที่คุณช้างคุณสันทชัยได้เรียนไปนะครับโดยไฟนี้ครับถือว่าเป็นไฟเตรียมความพร้อมที่จะเคลื่อนไหวร่างกายให้กับเจ้าวัดครับนวพลนครหลวงโปรโมชั่น อย่างต่อเนื่องครับเพื่อเตรียมความพร้อมไว้สำหรับการชิงแชมป์โลกในอนาคตครับก็อย่างที่แฟนๆทราบกันดีครับนวพลนครหลวงโปรโมชั่นเกือบจะได้ชิงแชมป์โลกแล้วนะครับกับนอดินอุบาลีนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด -19 ครับทำให้การชกไฟต์ดังกล่าวต้องยกเลิกไปครับแต่ว่ายังไงก็ดีครับทางด้านของสภามวยโลก WBC ก็ยังคงมอบสิทธิ์นี้นะครับให้กับนวพลนครหลวงโปรโมชั่นในการชิงแชมป์โลกไฟต์บังคับครับโดยจะรอนะครับระหว่างคู่ของนอดินอุบาลีกับโดนิโตโดแดนะครับชกไฟต์บังคับกันก่อนและหลังจากนั้นครับจะเป็นคิวของนวพลแหละครับ
ก็เป็นคิวไฟบังคับต่อก็คือถ้าเกิดว่านอร์ดินอุบาลีนี่เจอ2ไฟบังคับเลยนะถ้าเกิดว่าสามารถเอาชนะผ่านโดแนได้ แต่ถ้าเป็นโดแนชนะก็ นวพลก็จะเป็นผู้ชิงท้าชิงไฟบังคับของโดแน
ถือว่าน่าติดตามครับ ทั้งโดแนแล้วก็อุบาลีเนี่ยจะชกกันในกลางปีนี้นะครับ
ครับ นวพลอุ่นก่อนนะครับ นี่เจอกับ โสพลครับ
โสพลกล้าฉุนนะครับ พี่เกนีเป็นถึง อดีต นักมวยสมัครเล่นที่ประสบการณ์โชคโชนครับ
ดูแล้วใช้ได้ครับโสพล 1-2ตั้งรับแน่นนะครับกา แล้วผมก็ดูเชิงก่อนครับ นี่ก็ถือว่าจับคู่ชก ที่ มีดีกรีนะครับมาให้นวพลอุ่น
แต่ว่าถ้าจะดูกันตามสถิติในแรงกิ้งแล้วก็ต้องบอกว่าห่างกันพอสมควรครับ
ครับ
โดยเหตุผลที่นวพลนี่รอชิงแชมป์โลกแล้วนะครับ ไฟนี้ก็เลยต้องให้ได้ต่อยอุ่นเครื่องครับเคลื่อนไหวร่างกายไม่ให้หยุดนานครับ เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่อุบาลีกับโดแน ชกกันไฟบังคับเสร็จสิ้นครับจะเป็นคิวของนวพลครับ
นะ
เพราะฉะนั้นต้องได้เคลื่อนไหวต้องได้ต่อยอย่างต่อเนื่องแล้วครับเพื่อเป็นการรักษาร่างกายครับให้พร้อมอยู่เสมอสำหรับการชิงแชมป์โลกไฟบังคับ เราเป็นการชิงครั้งที่2ของนวพลนครหลวงโปรโมชั่นด้วยครับ
นวพลค่อยเบียดเข้าไปแล้วครับ เอาแล้วครับ ปลายยกก็เริ่มเดินเครื่อง แหมแต่โสพลวันนี้มาป้องกันตัวเนี่ย แน่นเหนียวแน่นเหลือเกิน เรา ดูภาพช้าก่อนนะครับ นี่ จังหวะยิงหมัดของนวพลครับ
ก็ถือว่า
ทางด้านโสพลนี้ก็โต้
เปิดเกมเร็วครับนวพลครับลุยตั้งแต่ยกแรกเลยครับนี่ครับโค้ชป๊อปครับโชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์ครับ เทรนเนอร์คู่ใจ
อ่ะมายก2นะครับ นวพลทางด้านโสพล ความมันดีกรีก็จะเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้เพราะว่า ดูชั้นดูเชิงกันไปยกแล้วนะครับ ลุยแล้วครับนวพล ค่อยเดินเบียดเข้าไป แม่โสพลวันนี้วางแผนมาตั้งรับครับตั้งรับไปถอย คอยดักเอาหมัดหน้าใหญ่ไว้ครับกันนวพลเอาไว้
นวพลหลังๆจะเห็นได้ชัดเจนครับว่าหมัดซ้ายของเขานี่หลากหลายครับแล้วก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเลยครับวันนี้มาดูครับ หมัดที่ไม่ถนัดครับหลังๆนี่ปรับขึ้นมาเยอะเลยครับซ้ายออกได้หลากหลายครับ
เอาละ เริ่มมันแล้วนะครับฮุกซ้ายของนวพลออกแล้ว โสพลก็โต้กลับ
นี่ครับนักชกจากศรีสะเกษครับหน้าของโสพล
หมัดแคบใช้โอ้ยแต่โดนลำตัวเข้าไปแล้ว
เสียงดังแน่นดีเหลือเกินครับ
เอาละครับผมว่านวพลเครื่องติดละ
เกมนี้นี่ดูเหมือนว่าต้องการโชว์ให้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับคุณสายชัยครับ
ครับ
โดยปกติแล้วนวพลนี่3ยกแรกจะไปเรื่อยๆครับคุมเกมดูเชิงคู่ต่อสู้แล้วก็ยก4ค่อยเปิดเกมเต็มเครื่องครับแต่ว่าวันนี้มาตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับยกที่ 2เท่านั้น
เอาวิ่ พลาดโดนเหมือนกันครับโสพล ดูกระดูกแล้วนะพลนี่ก็เหนือเยอะครับ
นี่ครับโชว์การป้องกันตัวครับล็อกหมัดชุดของโสพลได้ครับนวพล มีมาซ้ายแล้วครับเปิดทางเข้าไปครับพยายามเบียดเข้าไปเดินตามเวทีครับ
แท็กซ้ายโอ้หมัดหน้า โสพลสะดุ้งกันแล้วเจอยับของนวพลเข้าไป
ไฟนี้หมัดซ้ายของนวพลเสริมในเรื่องของหมัดแยบที่ค่อนข้างเร็วขึ้นแล้วครับ ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าซ้ายของนวพลนี่จะมี ตัดล่างตัดบนสลับอัปเปอร์คัตนะครับแต่ว่าวันนี้มีแยบเปิดทางด้วยครับค่อนข้างเร็วแล้วก็เน้นเป็นพิเศษด้วย
โสพลก็ไม่ปะทะด้วยกลางเวทีนะครับ ขยับออกมาแล้วก็ดูครับ คอยกระแทกซ้ายเอายิงขวาเข้าไป แล้วคนมาแล้ว เอาละครับหมัดชุดจะเริ่มแล้วโอ้โหยังไม่ได้ครับ
พยายามไล่ไปเข้าที่มุมครับทางด้านของนวพลแต่ว่าโสพลยังหนีได้ครับ
โอ้ย นี่พอโดนนี่หน้าสั่นกันครับทางด้านโสพลครับ
นวพลโชว์สายตาครับมีโยกหลบ
เอาแล้วดูท่าทางเหมือนเจ้าวัดจะเริ่มจะเอาแล้ว เกมจะจบเร็วหรือเปล่า
เหมือนจะเอาให้ได้ครับ
ย่างสามคุมก็ไปแล้วดูครับดูการเดินนะฮะ
ค่อยๆ เดินแบบมั่นใจเลยครับขณะที่โสพลเองไม่ประมาทนะครับดูครับมีโต้น่ากลัวครับ
โอ้ยมีโต้มีโต้
จะเดินทะเลอะทะล่าไม่ได้นะครับแหม
เอาวิ่งเลยตอนนี้ไม่เดินแล้ว โอ้โห
ขวาแน่นครับ นวพล
แม่
แม่โสพล ขวาก็เร็วเหมือนกันครับแม่ลักไก่จิ้มต่อยครับ
พูดถึงโสพลก็ไม่กลัวนะฮะ นี่เดี๋ยวพอมีจังหวะก็ล็อกแขน นี่เป็นประสบการณ์ของมวยสมัครเล่นนะฮะ
ก็มีความรวดเร็วครับแล้วก็เทคนิคดูครับ เวลา
ปลายยกนี่โอ้โหคล้องแขนเลย
จังหวะเบียดในครับวงในนี่ไม่ให้ต่อยครับล็อกแขนไว้ก่อน
ครับ เรากลับมาที่ Workpoint Stadium นะครับมาดูภาพช้ากันก่อนฮุกซ้ายของนวพลครับ โอ้โหเดี๋ยวขวาหมัดนี้เขาลำตัวตัวงอเลยนะครับทางด้านโสพล ยังทนจะเอาออกคืนบ้าง
แต่ก็ มีคืนครับขวาตรงครับจิ้มลำตัวคืนเหมือนกัน
นี่โดนขวาเข้าไปเอียงเหมือนกันครับ
แต่ก็ต้องขอขอบคุณครับเครื่องดื่ม M150 ครับและเครื่องดื่ม M เกลือแร่ครับขอบคุณบริษัทมาซาแลบจำกัดครับมาซาบามครีมทาถูนวดพาราแคบบรรเทาปวดลดไข้ บริษัทห้างขายยาตราเสือ11ตัวจำกัดครับยาน้ำตราเสือ11ตัวยากระสายเส้นตาหัวเสือยาแก้ไอตราเสือ11ตัวยาแผนโบราณครับขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับซาร่าแอนเตอร์ซินยาธาตุน้ำขาวไทยนครบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับและขอบคุณนิสสันนาวาร่าครับ
ชมกันยก3นะครับ แม่ตอนนี้ฉวยโอกาสก่อนนะครับโสพล แทกซ้าย หมุนออกมา
เดินเร็วขึ้นแล้วครับนวพลยกนี้ครับพอเดินเร็วขึ้นโสพลก็ต้อง เน้นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับมีอุ้ยโดนขวาเหมือนกันครับนวพลไม่ทำเป็นเล่นไปครับสายชัย
อุ้ย แม่ อย่าประมาทนะฮะ มวยชิงแชมป์โลกอยู่แล้ว
ไปดูแขนดูหัวไหล่ของโสพลเองก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับมีกล้ามเนื้อแสดงว่าการเตรียมตัวการฟิตซ้อมนี่ดีในระดับหนึ่งแล้วครับ
นี่เด็กศรีสะเกษนะครับ บ้านเดียวเจ้าแหลมเลยนะ
ผลเบียดเข้าไปครับ เอาครับเน้นหมัดซ้ายแล้วครับหมัดเก่ง
อุ้ย
แต่ว่าโสพลไม่กลัวแล้วครับนี่คือโจทย์ที่นวพลต้องตีให้แตกครับ
โอ้โหดีชิงออกก่อนอีกแล้ว
เปิดเกมเดินเข้าทำได้ดีครับนวพลแต่ว่าต้องดูครับจังหวะที่โสพลเอาคืนครับก็มีหลายจังหวะที่นวพลยังป้องกันตัวได้ไม่ดีเท่าไหร่ด้วยนะครับต้องดูครับ
โสพล รวมไม่ได้นะฮะ อย่ามั่นใจพลังหมัดตัวเองมากเกินไป กรรมการแยกไม่ให้กอดเลยนะ ตอนนี้
นี่นะครับการได้ชกอุ่นเครื่องแบบนี้ครับก็จะได้เห็นแล้วครับข้อบกพร่องครับ
โอ้ยดูโสพล โตแต่ละทีตอนนี้เป็น 1-2 เป็น 1-2
ไม่เชื่อเหลือเกินว่าตอนประกบคู่มานี่แฟนมวยนี่อาจจะรู้สึก ว่าคู่มวยคู่นี้อาจจะ ไม่น่าดูสักเท่าไหร่แต่ว่าพอขึ้นมาจริงๆแล้วครับดูครับโอ้โห
โอ้โหโดนซ้ายเหมือนกันนะ
โสพลนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ฮะ
ชื่ออาจจะไม่ใหญ่ไม่โตอาจจะไม่ดังอาจจะไม่เป็นที่รู้จักแต่ว่าดูฝีไม้ลายมือครับแม่ทำเอานวพลหนักใจเหมือนกันครับ
อย่างที่บอกว่าการต่อยกับมวยไทยด้วยกันเนี่ย มันก็ได้ประโยชน์เยอะแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่เอาปินอินโดมาซึ่ง อาจจะยอมไม่ง่ายแต่คนไทยไม่ยอม แล้วยิ่งเจ้าหนูอย่าง โสภณเขารู้ว่าเขาต่อยกับรองแชมป์โลกไง
เขาไม่กลัวด้วยครับไม่กลัวเลยนี่คือ
จนนักมวยดังเขาไม่กลัว
การสร้างสรรค์แล้วครับนักมวย
ถ้าเขาชนะนี่เขาก็ดังเลยนะฮะ
เป็นการสร้างสรรค์ มวยสร้างของนครหลวงโปรโมชั่นครับที่ร่วมกับ Workpoint หมายเลข23ครับ ผู้ชกก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ คู่ขี้สูสีแล้วครับแม้ว่าชื่อชั้นนี่อาจจะเป็นรองเยอะครับ
แต่ดูว่าขึ้นเวทีมาแล้วนี่ก็ไม่เป็นรองเท่าไหร่นะครับ กล้าสู้ด้วย
พยายามตัดเวทีครับนวพลครับเน้นขวาแล้วครับ
แหมพยายามประคัด เฉียวไปครับนวพล นวพลยิงขวาไม่โดน โอ้ยล้วงอัปคัด
หมดยกครับจะพักกันก่อนครู่เดียวครับ
กลับไปที่ Workpoint Stadium ครับมาดูภาพช้าเริ่มมันขึ้นแล้วก็ดูครับนวพลโดนดักขวาเต็มเต็มคางเลยนะครับ นี่ประมาทไม่ได้นะครับ
เห็นแล้วนะครับว่านวพลโดนได้แล้วนะคุณสารชัย
ฮะ
ก่อนหน้านี้ก็หลายคนก็เห็นแล้วครับว่านวพลเป็นมวยที่โดนไม่ค่อยได้แต่ว่าหมัดเมื่อสักครู่นี้นี่ชัดเจนครับโดนแล้วอยู่ได้ครับ
ครับ
ก็เห็นถึงพัฒนาการที่ดีครับความแข็งแกร่ง
ชมกันต่อ
น้ำอึดน้ำทน
ยกที่4
ตามต่อครับยกนี้เป็นยกเก่งของนวพลครับคุณสารชัย
ครับส่วนใหญ่ จบยกนี้ประจำนะเรามาดูว่า ครั้งนี้จะเป็นไงครับ แม้แต่ทรงมวยใช้ได้นะทางด้านโสภณนี่ดูนะฮะ
22 ปีเท่านั้นเองครับ
ครับ
นี่ครับไม่รอให้นวพลถึงตัวครับชิงออกก่อนแล้วก็ ตีกันเชียงวนออกครับครับนวพลเน้นมากขึ้นแล้วเอามากระชูครับชุดนี้สวยเลย
เอาเว้ยเอาแล้ว
เอาแล้วครับ
เอาแล้ว
เริ่มเน้นครับ
เอาแล้วครับ ยกสำคัญ ยกที่ชอบเหลือเกินของนวพล
พยายามเบียดให้ติดแล้วครับโสภณเองรู้ครับว่าถ้ายืนระยะประชิดยืนใกล้ๆยืนขาตายนี่จะเป็นเป้าให้นวพลครับก็เลยต้องดูครับสเต็ปเท้า footwork ตลอดครับนี่ครับเคาะแล้ววนออก
นวพลนี้เดินยกกาดสูงให้ต่อยก่อนแล้วก็รอออกเลยนะครับ
นี่ครับต่อยค่อมไปครับโสภณก่อนเลยครับ วิ่งแล้วครับนวพลครับเร่งเลยครับยกนี้ แต่ว่าโสพลนี่มี หมัดคอยเถียงคอยเบรกดูครับดู
โอ้โหเนี่ยครับ ต่อยก็ต่อยสุดหมัดนะทางด้านโสพล
ออกมาค่อนข้างแน่นครับโสพล แต่ดูเหมือนว่านวพลจะมั่นใจแล้วครับว่าทนพลังหมัดของโสพลได้ครับดูเดินแบบไม่สนแล้วครับ
โอ้ย
เดินแบบนี้นี่ตั้งใจปิดเกมแล้วครับคุณสารชัย
ฮะ ยกถนัดของเขาครับยกสี่
ต้องดูครับว่าจะทำได้หรือไม่ได้ครับ
วิ่งเลยครับตอนนี้นวพลแดงเห็นว่าเร่งแล้ว
คุณนี้กำหนดไว้8 ยกนะครับ
โอ้โห แต่ละหมัดเน้นๆแล้วนะครับ
โสพลเอาตัวรอดด้วยการล็อกไว้ก่อนครับ
แต่โสพลนี่ยังมีประสบเรียกว่ามีประสบการณ์เลยนะครับเอาตัวรอด
ยับต่อเนื่อง
ล็อกก่อน
เอาครับฮุกซ้ายเข้าไปที่ซอกคอแต่ว่าไม่หนักเท่าไหร่ โสพลนี่ชกแบบตีหัวเข้าบ้านแล้วคุณสายชัยครับ
ครับ
ด้วยประสบการณ์ด้วยเบสิก และรูปแบบมวยสากลอาชีพที่เป็นรองครับเขาก็เลือกที่จะไม่ปะทะแล้วครับ
ว่าการไล่ล่านะคุณจะเป็นไง โอ้โหนี่ตวัดว่ายิงตัดลำตัวแล้ว
มีฮุกซ้ายน่ากลัวครับโสพล
แหม
ก็ถือว่าเป็นการเลือกคู่ชกที่ดีอีกหนึ่งคนแล้วครับสำหรับนวพลนครหลวงโปรโมชั่นครับ แม้ว่าชื่อจะไม่ดีแต่ว่าดูการออกหมัดครับ การเข้าทำของโสพลนี่ถือว่าทำให้นวพลนี่ได้ประสบการณ์พอสมควรครับไฟนี้
ครับ นะพลตอนนี้เกาะติดแล้ว
โสพลเดินบ้างครับช่วงครึ่งนาทีสุดท้ายของยกนี้ครับเบียดเข้าไป แย่ซ้ายครับมีขวาสวยแต่ว่าติดบล็อกครับ โสพล
แท็กซ้ายครับนวพล
เนี่ยครับ ผ่อนเกมรอบวกครับในช่วงปลายยก10 วินาทีสุดท้ายพยายามเร่งครับ
โอ้โหโดนเหมือนกันครับหน้าสั่นนวพล
นะครับออกมาเร็วครับ speed หมัดก็ถือว่าใช้ได้เลยครับทางด้านของโสพลครับไม่กลัวด้วยนี่แหละครับที่สำคัญเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวครับ
กลับมาที่ Workpoint Stadium ครับ ดูภาพช้ายกที่ผ่านมานะครับ
โอ้โหเอามาคัดขวาแล้วตามด้วยซ้ายสวยครับนวพลจังหวะนี้ทำได้ครับ เคาะซ้าย ไม่แต่ว่าโสพลเองก็ดูครับ ยืนสู้ได้ดีครับ จังหวะศีรษะชนกันครับ
นี่ศีรษะเต็มๆเลยฮะ
นี่คือเหตุผลที่นกต้องระวังแล้วครับเพราะว่าไฟสำคัญรออยู่ครับคุณสายชัยครับเพราะฉะนั้น
ใช่
ต้องรัดกุมแล้วก็ เน้นให้แผลแตกเกิดน้อยที่สุดแล้วครับคุณสายชัย
เราสังเกตง่ายๆไฟไหนถ้าเสียหุยไปที่มุมแสดงว่าตอนนั้นเริ่มแล้วเริ่มมีความกดดันอึดอัดขึ้นมาแล้วครับ เมื่อครั้งที่แล้วคงจำได้ที่ชายน้อย
ครับ
พึ่งหลวงนะฮะ
เอาครับเร่งเกมครับนวพลผ่านครึ่งทางไปแล้วครับคู่นี้กำหนด8ยกครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับ นวพลนครหลวงโมชั่นครับเดินเข้าไปนี่ครับความเร็วของทางด้านโสพลครับชกแบบฉาบฉวยแล้วครับ ออกให้เร็วครับแล้วก็กอดไว้ก่อนออกให้เร็วแล้วตีกันเชียงวนออกครับ ไม่ยอมแลกไม่ยอมปะทะด้วยแล้วครับเนี่ยครับวนออก
อุ้ยแล้วโหศีรษะ เริ่มจะหนักใจเหมือนกันนะครับนวพล ตอนแรกนึกว่าจะเก็บง่ายๆเหมือนกัน
เบียดมาครับ โสพลนี่เริ่มเน้นหมัดครับ นวพลโยกมาครับทิมขวาตรงครับเน้นขวาเบิ้ลไป แต่จังหวะประชิดตัวนี่โสพลแกเข้ากอดเข้าล็อกเลยครับ
เนี่ยครับ
ดูครับ
อุ้ย
เอาแล้วครับแหมหนักๆแล้วครับ
ถ้ามันแรกนี่เสร็จนวพลนะ
ดูครับนวพลพยายามยั่วครับยั่วให้โสพลแลกด้วยแต่ว่าโสพลดูครับ แลกได้ไม่นานครับหมัดสองหมัดแกก็พยายามจะกอดครับแต่ว่านวพลไม่ปล่อยแล้วครับดูครับเร่งเข้ามาครับเบียดเข้ามาเน้นซ้ายขวาทิ่มเข้าไป
โอ้ย เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วนวพล ไล่แล้ว
นี่ครับ
เอาแล้วครับเอาอยู่ว่าโอ้ย
โอ้ยไม่โดนนี่รู้สึกจะสะดุ้งไปนิดๆครับทางด้านของโสพล
มีโครงเคลงโครงเคลงแล้ว
ต่อยหน้าทนได้แต่ว่าอย่าต่อยท้องครับ ดูแล้วเหมือนต่อยท้องแล้วมีอาการมีอ่อนโอ
เอาแล้ว โอ้ย้
ย
นี่ไง
แล้วพอต่อยท้องแล้วมีอาการทันทีครับ
โอ้โห คุณติ๊บเก่งเลยว่า4 ยกนะฮะตอนนี้ยก5แล้วก็โดนท้องนี่ลงไปแล้วนะ
เอาละครับ นับถึง8แต่โอ้นวพลนี่ที่คิ้วซ้ายนี่มีแผลแตกด้วยครับ
เอาแล้วนะคนไม่ปล่อยแล้วล่ะ
นาที เศษพอไม่พอครับนวพลลุยแล้วครับมาดูครับ นาทีทองของนวพล
ดูเหมือนว่าพลนี่โมโหนะฮะ แตกด้วยนะฮะ
จังหวะศีรษะชนแล้วครับอาจจะมีอารมณ์นิดหน่อยครับแต่ว่า
ครับ อารมณ์มาเลย
ก็ถือว่าควบคุมได้ดีครับ
ครับ
แต่พอมีแผลแตกแล้วทำให้เกมเข้มข้นขึ้นเลยครับนวพล
ดูครับรู้ลำตัวโอ้โห อ่อนลงแล้วอ่อนลงแล้ว
โสพล
โสพลตอนนี้อ่อนแล้ว
พยายามจะกอดครับลดท่อนแขนลงมาต่ำแล้วครับปิดลำตัวครับ
โอ้ย โอ้ ย ชักไม่ไหวชักไม่ไหว
นวพลก็รู้จุดอ่อนแล้วครับลำตัวอย่างเดียว
อ้าวโอ้ยย้ำเข้าไปดิ
โสพลยังไงครับ
ฮะ
ไหวไม่ไหวรอดไม่รอดแต่ว่ายังโต้ได้ดีอยู่เอาโดนได้ลำตัวตัวงอ
โอ้ย้ำอีก ย้ำอีก
โอ้โห
โอ้โห นับสองนะครับนับสอง รอดไหมครับหรืออีกครั้งหนึ่งนี่ไม่รอดแน่
เอายังไงดีครับโสพลเอาครับ
แต่พลคิดแล้วคิดแล้วเอาไง
ยังสู้ต่อครับแม่หัวใจยังไม่ยอมแพ้
แต่ดูอวมแล้วตอนนี้อวมไปแล้วครับ
เวลาพอไหมครับยกนี้ครับ10 วินาทีนวพลยังไงครับ
โอ้ย แหม 10 วิสุดท้าย
นวพลพยายามเร่ง
เอาต้องเอาตัวรอดแล้วครับนี่ใช้เทคนิคนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะรอดนะ
ก็ถือว่าเก๋าพอตัวครับทางด้านของโสพล
โอ้โห
หมดยกที่
รอดรอด
Workpoint Stadium ครับดูจังหวะสวยๆของนวพลครับนี่ครับต่อยท้องแล้วมีสะดุ้งครับทางด้านของโสพลเนี่ยครับ พอโดนลำตัวแล้วออกอาการชัดเจนครับแล้วก็นับแรกครับ
ครับ ชุดแรกแล้วก็โดนอีกชุด นี่มาดูหลายๆมุมนะฮะ โอ้ยนี่โดนขวา
นี่เป็นนับที่2ครับก่อนหน้านี้
ครับ ยกที่6นะครับ
มาตามกันต่อครับยกที่5นี่2นับครับนวพลได้ครับ ช่วงกลางยกกับปลายยกครับ
แม่แต่ดูนะพลเร่งแล้วล่ะ
เป้าหมายนี่ปิดบัญชีแน่นอนแล้วครับทรงนี้ครับนวพล
นิ่ง ฮะ
รู้แล้วครับว่าจุดอ่อนของโสพลอยู่ตรงไหน
ตอนนี้ อุ้ย ลำตัวตอนนี้ชักไม่ไหวเหมือนกันโสพล ก็รู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อน
ต่างคนต่างรู้ครับต้องดูครับว่าจะป้องกันได้ดีขึ้นหรือเปล่าของทางด้านของโสพลครับ แม้ช่วงต้นๆนวพลไปเน้นหน้าครับต่อยบนซะส่วนใหญ่ครับทำให้โสพลนี้ได้ใจ
ฮะ
แต่ว่า พอล้วงลำตัวแล้วเนี่ยอาการออกชัดเจนครับต้องดูครับนวพลจะปิดเกมได้หรือไม่แล้วก็จะปิดเกมในรูปแบบไหนครับ
ยังมีฮึดอยู่เหมือนกันครับโสพล นวพลไม่สนแล้วตอนนี้
แต่ต้องระวังนะครับลูกโต้ของโสพลครับคอสขวาฮุกซ้ายยังน่ากลัวอยู่นะครับ เพียงแค่เขาโดนลำตัวแล้วแหมมันมีอาการยุบอาการย่นให้เห็นแล้วครับ
โอ้
เอาครับชุดใหญ่ เน้นแล้วครับนวพลเน้นแต่โสพลก็ไม่ยอมครับมีโต้โต้เสร็จปุ๊บก่อนเลยครับแม่
รัวช่วย อ้าว แหม ขาอ่อนไปแล้ว
การเตือนครับโสพล ลักษณะนี้นี่ดูแล้วโสพลน่าจะประคองแล้วคุณสาชัยครับ
ตอนนี้โสพลก็เหมือนเรือที่ใกล้ ล่มเต็มทีแล้วนะดูแล้วนะ
โอ้โหช็อตนี้ครับ กรรมการต้องเบรกก่อนครับ แหมสะสมไปเรื่อยมาถึงตรงนี้นี่ต้องบอกว่าเข้าขั้นวิกฤตพอสมควรครับสำหรับโสพล
ใช่ครับ
ขณะที่นวพลเองก็มีแผลแตกอยู่นะครับต้องระมัดระวังแล้วโอ้โหเฮดขวาสวยครับนวพล
ตอนนี้ทุกหมัดของนวพลนี่เน้นหมดแล้วนะครับ
ไฟนี้นี่ไม่ได้ต่อยอยู่ข้างเดียวนะครับนวพลนี่โดนด้วยเหมือนกันนะครับ ถือว่าได้ประโยชน์แล้วครับได้เคลื่อนไหวร่างกายจริงๆครับคุณสารชัยครับได้ระบบหายใจครับ
ใช่ครับ มาตอนนี้เร่งเร่งเร่ง เร่งแล้วครับนวพล บี้ติดบี้ติดโอ้โห
ดูครับ แม้ว่าโดนท้องแล้วจะหยุดไม่ได้แต่ว่าแข็งแรงครับแม่
อ้าว
เหนียวทนครับแต่ว่าโดนไปอีกนับแล้วครับช่วงนี้
แม่นี่คือ การสะสมฮะ สะสมมาเยอะมากแล้ว จริงๆดูแล้วนี่ก็จับได้แล้วนะพูดถึงแล้ว
แต่ว่าเขายังสู้อยู่ครับเขายังสู้อยู่กรรมการยังให้โอกาสครับ
ฮะ
ดูแล้วว่าทางด้านของโสพลนี่ตั้งใจจะยืนให้ครบ8ยกแล้วครับ
โอ้โหแต่ถ้าโดนแบบนี้จะไหวไหมครับ
ไหวไม่ไหวครับดูครับร่างกายไม่ไหวแต่หัวใจยังสู้ครับทางด้านของโสพล นวพลดูครับจะปิดยังไง
นวพลก็เน้นเหลือเกิน
เน้นมากๆแล้วครับเน้นแบบต้องเอาให้ได้ในยกนี้ครับ
ต้องเอาให้ได้ภายในยกนี้ฮะ
ดูครับรัวแหลก รัวไปชุดรัวไปชุดเน้นลำตัว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เน้นลำตัวกอดกอด
ยังสู้ยังสู้
แหม
โอ้โห จริงๆเนี่ยอ่อน
เหนียวครับเหนียว โอ้โหยกนี้น่าจะพ้นแล้วครับเหลืออีก10 วินาที
พ้นแล้วครับ ดูแล้วตอนนี้พอเขาได้ยินเสียงเคาะนี่เขารีบพลิ้วเลยนะโอ้โหนี่ถึงขนาดกอดหลังอ้อมหลังเลย ก็ยก7แล้วฮะ
ดูครับขวาโดนเต็มคางครับโสพล ก็ถือว่าหัวใจนี่สอบผ่านแล้วครับ
ครับ
ทางด้านของโสพลครับ โดนลำตัวโดนหน้าโอนไปเอ็นมาสภาพนี้มองตรงว่าจับได้ครับอย่างที่คุณสัญชัยบอกแต่ว่า
ความมันกันต่อ
ก็ต้องขอขอบคุณครับเครื่องดื่ม M150 ครับและเครื่องดื่ม M เกลือแร่ครับบริษัทมาซาแลบจำกัดครับมาซาบามครีมทาถูนวดพาราแคปบรรเทาปวดลดไข้ครับห้างขายยาตราเสือ11ตัวจำกัดครับยาน้ำตราเสือ11ตัวยากระสายเส้นตราหัวเสือยาแก้ไอตราเสือ11ตัวยาแผนโบราณครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับซาร่าแอนตาซินยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับและนิสสันนาวาร่า
โอ้ย จุกแล้วครับจุกแล้วครับ ออกการจุกชัดเจนแล้วตอนนี้ครับโสพล ตัวแข็งขึ้นมาเหมือนกัน กาดเกิดจะยกไม่ไหวแล้วเหมือนกันครับ
โค้ชป๊อปครับตะโกนสั่งที่มุมครับบอกว่าจังหวะเขากอดให้ออกขวาออกขวาครับ นี่ครับนวพลเน้นขวาแล้วยกนี้ ตามสั่งโค้ชป๊อปเลยครับ
โอ้โห
เบียดเข้าไปครับนวพล
ยังมีสู้มีเถียงอยู่เหมือนกันครับ
ดูแล้วครับว่านวพลจะเอายังไงต่อกับแผนการชกของตัวเองบนเวทีครับ
ครับ
แน่นอนแล้วครับเกมการชกบนเวทีก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการวางแผนของเทรนเนอร์ทีมงานสตาฟนะครับของนครหลวงโปรโมชั่นโดยโค้ชป๊อปนะครับ
พยายามเน้นแล้ว ดูว่า โอ้โหเบิ้ลเลยครับ ไม่ยอมให้กอดเลยนะฮะ
โสพลนี่หัวใจดีครับก็ต้องชื่นชมครับทีมงานนครหลวงครับที่ส่องโสพลมาครับไฟนี้เนี่ยนวพลเนี่ยได้จริงๆครับได้ประโยชน์เยอะเลยครับ
ผมว่านะจริงๆโสพลเนี่ย เอาไปชิงแชมป์ จากใครก็ยังได้เลยนะเพราะว่าดูแลใจสู้แล้วก็
เหนียวครับเป็นนักมวยที่เหนียว
เหนียวต่อยมากยกได้นะฮะ
แต่ว่าลำตัวอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าแกโดนแล้วก็ทนได้ครับ
น่าจะเป็นคู่ชิงแชมป์ที่ดีด้วยนะฮะ
ได้ลงไปให้กรรมการได้นับให้หายเหนื่อยก่อนแล้วพอขึ้นมานี่แกสู้ได้ต่อครับ
ไม่ประสบการณ์ด้วยนะ
นวพลพยายามฟ้องกรรมการครับว่าศีรษะชนครับ
อ้าวนวพล ใช่หมอพะวงเรื่องศีรษะอยู่แล้วครับ
ครับก็ถือว่า
เลยทำให้รอดไปดูนะฮะ
เป็นการฝึกด้วยครับการควบคุมสมาธิของนวพลแล้วครับ
ครับ สังเกตดูนวพลเวลาถ้าโดนศีรษะชนหรืออะไรเนี่ยสมาธิไม่ค่อยมีเหมือนกัน
ไฟ ครับ
คือจะหยุดหรือไม่ก็พยายามฟ้องกรรมการ
ก้มแล้วครับโอ้ยจังหวะนี้ครับแม่ขาอ่อนไปกรรมการไม่นับครับ
เอาไว้ ก้นเตี้ยก้นเตี้ย
ไม่นับครับ พยายามเร่งแม่กดจังหวะนี้โสพลก้มต่ำครับแล้วก็เป็นจังหวะเดียวที่นวพลกด
โสพลนี่เรี่ยวแรงแทบจะไม่เหลือแล้วโดนกดเข้าไปอีก
ยืนได้ด้วยหัวใจแล้วครับ โอ้โหฮุกซ้ายสวยนวพล
โอ้ยเรียบร้อยครับ
จบเกมเลยครับโอ้โห
ก็ถึงเวลาต้องจับแล้วครับแบบนี้
นี่ครับ
อนาคตก็น่าจะมีโอกาสได้เห็นเขาชกอีกแล้วครับดูแล้วแบบนี้
22 ปีเท่านั้นครับมาดูภาพรวมทั้งหมดครับ นี่ครับตั้งแต่ต้นเกมยันปิดบัญชีได้ครับ ต้นนี้ยังคำเป้าไม่เจอครับโดนบวกเข้าไปครับนวพล
เนี่ยก็ มีวืดวาดเหมือนกันนะช่วงแรก โสพลช่วงแรกยังคึกคักนะครับ ช่วงแรกในต้นนี่ ยังห้าวอยู่ อันนี้รัวหมัดนะครับ ประคัดโอ้โหขวาเนี่ย มีแกว่งไปแล้วนะครับ เดิน
นี่ครับมีจังหวะศีรษะชนครับนี่ครับ
เนี่ยสังเกตว่าพอมีศีรษะชนแล้วพลต้องหันไปฟ้องกรรมการก่อน
ก็เชื่อว่าทีมงานก็คงจะเห็นแล้วครับจุดนี้
ครับ
เพิ่มสมาธิอีกหน่อยครับนวพล
เพราะจริงๆอย่างจุดเมื่อกี้มีอยู่จุดหนึ่งที่ กำลังจะเช็คบินอยู่แล้ว
ครับ
พอโดนหัวเข้าไปก็หยุดเลยแล้วก็หันมามองกรรมการแต่นี่ถ้าเดินเข้าไปเนี่ยรัวก็อาจจะเก็บได้เลยตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ
นี่แหละครับนี่คือประโยชน์ของการชกไฟนี้ของนวพลแล้วก็เห็นชัดเจนครับว่าสมาธินี่ยังต้องปรับอีกนิดหนึ่งครับ
ครับ นี่จังหวะนี้สุด
นี่คือความหวังของคนไทยครับนวพลครับ WBC สั่งให้ชิงไฟบังคับแล้วครับรอกลางปีนี้แหละครับ โดนแนกับอุบาลีใครชนะครับต้องเจอนวพล
โอ้ย นี่โดนเต็มๆขนาดนี้ก็ยังทนนะ ก็พยายามเต็มที่ครับ
ผ่านไป 2 นาที 33 วินาทีในยกที่ 7 ด้วย TKO ขอเสียงปรบมือให้นวพล นครหลวงโปรโมชั่น Our winner by way of TKO in the seventh round, 2 minutes and 33 seconds. Congratulations to Nawaphon นครหลวงโปรโมชั่นครับ และขอบคุณโสภณกล้าฉุนด้วยนะครับผม โอ้ สุดยอดมาก ๆ ครับวันนี้ ถือว่าเป็นใจนักสู้จริง ๆ ครับ อึดเหลือเกินครับ นี่คือความมันฮะของคู่แรก WP Boxing วันนี้ครับ